สวัสดีวัยรุ่นชาว FC Online ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับผมจานเต้พารวยนะวันนี้พอดีว่าเกม FC Online เนี่ยเขามี pass แบบใหม่มาตอนแรกพี่ก็งงๆเหมือนกันแต่ว่าวันนี้เราทำภารกิจครบแล้วเดี๋ยวเราจะมาปิด pass กันเนาะนะครับก็ตัวอย่าง pass เลยนะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมจะเรียกว่า Battle Pass นะครับผมก็จะมีไอ้300 บาทเนี่ยที่เป็น standard แล้วก็มีพรีเมียมอีกนะครับผมถ้าซื้อ 2 อันก็น่าจะลดไปอีกนะก็คือเงื่อนไขเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อ 2 อันเนี่ยก็ได้ส่วนลดอีก 100 บาทนั่นเองนะครับผมก็คือซื้ออันนี้แล้วก็อันนี้นะแล้วก็ 2 อันนี้นะที่หลายๆคนงงก็คือมันจะเป็นการซื้อ pass พร้อมแพ็กเกจที่มันเป็นแพ็กเกจแบบประจำ shop อยู่แล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้นะไอ้แพ็กเกจพวกเนี้ยอะไรแบบเนี้ยมันก็จะบวกไปด้วยเนี่ยแพ็กเกจที่อยู่ในเมนูของแพ็กเกจเนาะนะครับก็จะบวกแพ็กเกจพวกนี้ไปด้วยอะไรเงี้ยก็จะการแบบซื้อแล้วก็ได้ส่วนลดในส่วนของแพ็กเกจไปด้วยนะครับผมแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาปิด Battle Pass แบบธรรมดากันนะครับก็คือแบบราคา 300 บาทเนาะซึ่งไอภารกิจต่างๆเนี่ยก็จะเป็นภารกิจตามนี้เลยนะส่วนพี่ก็ยังเหลืออีก2อันแต่ว่าอย่างอื่นพี่ก็ทำครบหมดแล้วนะครับผมก็คือในราคา 300 บาทเท่าเดิมนะแต่รู้สึกว่าของรางวัลแอบน้อยลงนิดนึงนะเพราะว่าปกติแล้วจะมีตั๋ว 30% ให้แต่ว่าไม่มีตั๋ว 30% นะประมาณนั้นเลยก็คือรู้สึกว่าใน part ใหม่เนี่ยค่อนข้างคุ้มในเรื่องของการเปิดการ์ดนักเตะมากเลยคือมีสิทธิ์ที่เราจะได้ลุ้นการ์ดที่มันแบบน่าสนใจมากๆก็คือเราจะสามารถเลือกบวก8แบบนี้หรือว่าเราจะเลือกเป็นบวก6ถึงบวก8แบบนี้ได้เลยนะก็น่าสนใจไปอีกแบบนึงนะครับผมในส่วนของพรีเมียมเนาะอันนี้พี่ก็ยังไม่ได้เปิดเนาะแต่ว่าเหมือนมันจะสามารถเลือกได้2ชิ้นก็คือจะราคาขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแต่ว่าก็ได้สิทธิ์ลุ้นมากกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ภารกิจไอ้พวกนี้ก็จะเป็นภารกิจคล้ายๆกันคือถ้าใครทำ standard เสร็จก็ลองมาดูเมนูพรีเมียมว่าตัวเองแบบทำครบหรือยังแล้วก็อาจจะถ้าสมมติว่ามีเงินก็เติมพรีเมียมเพิ่มไปได้นะครับผมแต่ว่า standard ก็เป็นสิ่งที่ยังน่าเติมอยู่นะก็มาดูกันเลยนะวันนี้ราคาพรีเมียมกับราคาธรรมดาเนี่ยก็ต่างประมาณเท่านึงนะก็คือไอพรีเมียมอ่ะได้การ์ดบวก8 2ใบนะครับผมก็คือลุ้น2ใบแต่ว่าใบ standard ก็คือได้แค่ใบเดียวนะโอเคมาซื้อเลยโอเคเราซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่ไงก็คือสามารถรับรางวัลทั้งหมดได้เลยนะโอเครับมาอันนี้มันก็จะให้เราเลือกนะว่าเราจะเลือกแบบไหนส่วนพี่นั้นโอ้โหเลือกบวก8แน่นอนเพราะเดี๋ยวแตกนะเย้นี่นะคือหลายๆคนก็อาจจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมของฉันหายไปไหนนะก็คือมันอยู่ในสมุดทั้งหมดนั่นเองนะครับผมก็จะได้พวกสมุดพวกการ์ด เศษมาแล้วก็มี CP อะไรอย่างงี้สมุดก็เอาไว้อัพโพสได้นะครับผมรับมาเลยโอเคนี่นะก็จะเป็นตั๋ว ก็จะได้ตั๋วมาแล้วก็แบบพวกอัปเกรดซ้ำอะไรแบบนี้นะแล้วก็การ์ดเศษมานะครับผมก็คือเหมือนในการ์ดเศษอะปกติแล้วมันจะมีแบบพวกลุ้นบวก5หรืออะไรแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีแล้วนะก็จะเป็นเน้นแบบว่าไอ้รางวัลตรงสุดท้ายแทนก็คือเน้นบวก8เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คนักเตะทั้งหมดกัน
ええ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 
ก่อนนะโอ้แต่ว่ามันเกินไอ้นี้เกิดมาไปเปิดเลยไม่ต้องวอล์กมาขอตัวละ
いっそ。
1,000 M พอไอ้บ้าเอ้ย ไม่น่ามีอะไรนะใบนี้ไม่น่า walk ไม่น่าอะไรถ้า walk ก็น่าจะแปลก เอ้าเฮ้ย เชฟเชนโก้เหรอไม่ใช่ ใครอะ บอโรโอ้เราเผลอกดผิด <laughs> เอาเราไปเปิดไอ้ใบนั้นด้วยเอาจบเลย <laughs> ได้มาเป็นบอโรเอ้า ไอ้เหี้ย กดผิดชิบหายละ <laughs> ก็การเสร็จนะก็จะได้พวกนี้มาแบบพวกธรรมดามาเนาะส่วนไอ้การ์ดบวก8เนี่ยก็จะเป็นแบบ นั่นแหละก็ตามนี้ไอ้เฮ้ยกดผิดว่าจะลุ้น <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องเงินกันนะว่าได้มาเท่าไหร่ ที่จริงมันจะมีเงินดองของพี่ด้วยนะไม่แน่ใจว่ามันบวกไปเยอะหรือเปล่าอาจจะบวกสัก 2-3 พัน M นะ เงินเยอะจังได้มา 20,000 ก็ที่จริงมันจะบวกเงินดองของพี่ไปประมาณ 30,000 เอ้ย 3,000 นะก็น่าจะประมาณ 20,000 เกือบ 20,000 ก็ค่อนข้างคุ้มกว่าเดิมนะเพราะปกติแล้วเนี่ยเปิด pass จะได้ประมาณ 10,000 กว่าๆ 15,000 16,000 อะไรอย่างงี้แต่เหมือนมันก็แอบเพิ่มมานิดนึงนะโอ้โหแล้วเรากดผิดไปซื้อไอ้บอโร่อะไร <laughs> โอ้ได้เป็นบอโร่มาก็คือเงินประมาณ 20,000 บวกกับตัวนักเตะอีก40,000 ก็น่าจะราคาประมาณก็ได้มูลค่าประมาณเท่าเดิมแหละนะไม่ได้มีเพิ่มเติมอะไรแต่ว่าที่น่าสนใจเลยก็คือไอ้ part ที่มันเป็นแบบพรีเมียมนี่แหละก็คือมันจะได้ไอ้ใบที่เปิดได้ไอ้บอโลเนี่ย2ใบนะก็คือแบบไม่ใช่ได้บอโล2ตัวนะแต่ว่าเป็นใบที่แบบลุ้นบวก8ถึง2ใบเลยนะครับผมยังไงก็ไอ้บ้าเอ้ยพลาดไปเปิดเฉยเลยนะก็ไม่เป็นไร <laughs> ครั้งหน้าเอาใหม่เดือนหน้าเอาใหม่แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีถ้าสมมติว่าพี่ทำภารกิจของไอตัวพรีเมียมครบเมื่อไหร่นะก็จะมาเปิดให้ดูอีกครั้งละกันนะครับผมครั้งนี้จะไม่พลาดแล้วเฮ้ยแต่ถ้าเซดอฟเป็นบวก8ก็น่าจะโอเคอยู่นะไอ้บ้าเอ้ยอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ในสถิติหลังบ้านนะคือยังมีอีกหลายคนเลยที่ยังไม่ติดตามนะยังไงฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไปละเจอกัน next time เจอกันครับ
Yeah.